ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง fromff นะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนแก้ปัญหาแก้แลคแก้กระตุกนะทุกคนเวลาเล่นเกมเนาะ ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์เก่าเราเองเนาะ กลับมาเล่น Free Fire อีกรอบแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแลคแล้วก็กระตุกมากๆเลยนะทุกคน โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยก็แรมอยู่ที่สามเนาะ ก็เราจะมาแก้ปัญหาให้มันลื่นขึ้นนั่นเองนะทุกคน โอเค ส่วนตัวอย่างที่เราทดลองเล่นเนี่ยก็จะอยู่ท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการตั้งค่ากันก่อนเลยนะ การตั้งค่าเนี่ย เราจะเข้าไปในการตั้งค่าในตัวเครื่องนะทุกคน โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาเนาะ แล้วเราต้องมากดคำว่าระบบนะ มันจะมีคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาเนาะ กดเข้าไปเลย มาเดี๋ยวเราต้องมาตั้งค่าในตัวเครื่องก่อนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวหาก่อนเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ โอเค เรามาดูตรงขนาดหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะทุกคน ตรงที่วงกลม ไม่ใช่วงกลมสิ ตรงที่ทำกรอบให้นะทุกคน อ่า เราต้องมาปรับเป็นปิด ปิดภาพเคลื่อนไหวให้หมดเลยเนาะ ปิดภาพเคลื่อนไหวทั้งสามอันเลยเนาะ มันจะทำให้โทรศัพท์เราตอบสนองได้ไวขึ้นนะ ต่อไปนะทุกคน ความกว้างที่เล็กที่สุดนี้จะเป็น ดี พี ไอ เนาะ ก็บอกก่อนว่าถ้าโทรศัพท์ใครเนี่ยที่ เอ่อ ไม่สามารถที่แบบว่าเวลาเราปรับ ดี พี ไอ เยอะๆเลยเนี่ย มันจะทำให้เกิดการแลคแล้วก็กระตุกเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ปรับตามที่โทรศัพท์ตัวเองไหวเนาะ โอเค ปรับมากก็กระตุกนะทุกคน บางเครื่องเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการเร่งการแสดงผลของ ซี พี ยู นะ แล้วก็กดเปิดไปเลยเนาะ แล้วก็บังคับใช้ สี่ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ นะ กดเปิดไปเลยเนาะ โอเค ต่อไปนะทุกคน ขีดจำกัดกระบวนการพื้นหลังเนาะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราปรับมากมันจะทำให้เครื่องเราพังนะ เราต้องมากดคำว่าไม่มีกระบวนการพื้นหลังเนาะ โอเค ตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมที่เราต้องปรับกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าในเกมกันเลยนะทุกคน ก็กดไปตรงการตั้งค่าเลยเนาะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะ การแสดงผลกราฟิกเนาะ เราต้องมาสนใจตรงนี้อย่างเดียวนะทุกคน หลังจากที่เราปรับการตั้งค่าในตัวเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมา เอ่อ เลือกตามที่โทรศัพท์เราไหวด้วยนะทุกคน เราก็จะเลือกเป็นมาตรฐานเนาะ เพราะว่ามาตรฐานเนี่ยเราก็เล่นไหวอยู่เนาะ หลังจากที่ปรับ อ่า ทั้งในตัวเครื่องแล้วก็ในตัวเกมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในโซนฟรีสไตล์ให้ดูเนาะ คนเยอะๆเลยนะทุกคน จะได้ดูนะว่ามันแลคหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในโซนฟรีสไตล์แล้วนะทุกคนก็ คนก็เข้ามาเยอะด้วยนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้กระตุกเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับปุ่มมาด้วยนะทุกคนก็คือแบบมาแบบเรียวๆเลยเนาะ ก็คือจะเล่นก็คือเล่นเลยแล้วก็กดปุ่มไม่ค่อยติดด้วยเนาะ แต่ก็ไม่ได้เกิดอาการกระตุกใดๆนะทุกคน นี่นะ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองอ่ะอย่างนี้อีกรอบเนาะ ไม่ค่อยมีการกระตุกเกิดขึ้นเลยนะทุกคน อ่า ภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะคลิปนี้เพราะว่าเราอัดในเครื่องเก่าแล้วก็ตัดต่อในเครื่องเก่าเลยเนาะ ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน